こんにちは
こんにちは
มาเดสึ
อาโปเดสึก็มีความสุขมากๆครับ คือจริงๆเคยเคยร่วมงานกับกับทีมญี่ปุ่นมาแล้ว ก็รู้สึกว่าแบบการทำการทำงานกับคนญี่ปุ่นนี่แบบว่าเป๊ะแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก ซึ่งแบบน่ารัก แล้วก็ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมร่วมงานกับทีมญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งก็ ดีใจมากๆครับ
นะครับก็ เป็นวันถ่ายที่มีความ cozy สบายๆ ก็มาถ่ายแล้วรู้สึก chill relax เพราะทีมงานด้วยแล้วก็เพราะบรรยากาศ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูในภาพอีกทีนึงนะครับ
ใช่ครับ
น่าจะน่าไปน่าจะไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเพราะรู้สึกว่าเอ่อมีบรรยากาศแบบวันนี้แล้วรู้สึกอยากจะพาเพลงไปแบบสปาไปเที่ยวธรรมชาติเลย เพราะวันนี้มีความรู้สึก cozy มากๆ รู้สึกอยากไปชาร์จแบต นึกออกไหมจากข้างในให้ตัวเองครับ
ส่วนของโปก็ไป ถ่ายหนังที่ประเทศจีนกับทีมจีนครับ
ดีนะ
こんにちは
อาโป
本当に
夢で会いましょう ถ้าเป็นเพลงที่นึกถึงตอนนี้เลยบรรยากาศอย่างนี้ ผมนึกถึงเพลงชื่อว่า Native Dancer เป็นเป็นเพลงของวงชื่อ Sakanaction วงวงหนึ่งที่ผมเคยเคยไปดูที่ญี่ปุ่น เคยไป Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นแล้วเห็นเขาเล่น ก็เลยแบบเอามาเปิดเพลงนี้มันเจ๋งมากมันเจ๋งมากๆ ชื่อ Native Dancer ครับ
ของผมคือ relaxing jazz ครับ ผมจะชอบฟังเพลงที่มันเป็น ambient ซะส่วนใหญ่ เพราะมันจะรู้สึกว่าแบบ เราได้ผ่อนคลายจริงๆ
I have เออผมมีสามอย่างที่นึกออกปั๊บทันทีเวลาพูดถึงญี่ปุ่นอย่างแรกเลยคือผมชอบไปดูกีตาร์ที่ญี่ปุ่น เพราะว่า เอ่อที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลา select ของเลือกของอะไรก็ตามจะมีความพิเศษความละเมียด แล้วก็จะมีของที่ดี กีตาร์ที่ญี่ปุ่นมันมีเยอะและหลากหลายและดีกว่าที่ประเทศไทย ที่ผ่านมาครับข้อแรกอย่างที่สอง เอ่ออยากจะไปดู festival ที่เป็น band ของญี่ปุ่นอีก เพราะผมเคยไปดูอย่างที่บอก Summer Sonic แล้ววงที่เล่นก่อนวงสุดท้ายคือ Sakanaction หลังจากได้รู้จักวงญี่ปุ่นตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โห วงญี่ปุ่นนี่คือเจ๋ง แล้วก็compose ทุกอย่างมันมันมันพิเศษ มันมีความพิเศษแบบญี่ปุ่นเลยครับ แล้วอย่างที่สามเคยไปญี่ปุ่นแล้ว ตอนไปออนเซ็นออนเซ็นแต่ไปตอนที่หิมะกำลังตก เป็น outdoor ออนเซ็นที่มีหิมะตกอยากไปอย่างนั้นอีก
ส่วนของโปโป ข้อแรกคือ ข้อแรกคือการกิน คือเวลาโปโปไปญี่ปุ่นเนี่ยโปจะชอบไปแบบไปนู่นนี่นั่นไปแบบไปหาร้านที่ที่มันเป็นแบบ เรียกว่า original จริงๆของญี่ปุ่นเพราะว่า คือเวลาเวลาที่เขาใส่ใจอะไรสักอย่างอะคนญี่ปุ่นเขาก็ใส่ใจแล้วแบบว่าเขาจะได้ของดีๆแล้วแล้วมันก็ละละเมียดละไมมากอะไรเงี้ยแล้วแล้วอย่างที่สองก็คืออ่าพวก culture โปยังไม่เคยไปเกียวโตโปอยากไปเกียวโตมาก ไปดูพวกวัดไปดูพวกสถาปัตยกรรมไปดูแบบธรรมชาติของพวกเขาที่เขาเขารักษาไว้ดีมาก ส่วนข้อสามเนี่ยโปโปโปอยากไปเทศกาลเพลงโปชอบมิยาบิมากโปโปอยากเห็นเขาเล่นสดจริงๆ ก็ดีใจมากๆครับที่วันนี้ได้มาอยู่ในหนังสือ Spur ก็แล้วก็ถ้าจะดีใจมากกว่านี้อีกถ้าเกิดว่าได้ไปเจอแบบแฟนๆญี่ปุ่นแบบว่า เจอเจอกันได้แบบตัวต่อตัวอะไรเงี้ยแบบอยากไปมากครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ว่าพวกเราไปอยู่ในนิตยสารเล่มนี้ แล้วก็บทสัมภาษณ์จะเป็นยังไงบ้าง
คล้ายๆกันครับ ก็ที่สำคัญที่สุดคือผมมีความรู้สึกว่าอยากที่จะมีโอกาสได้เจอแฟนๆที่ญี่ปุ่น ทั้งที่ไปเจอแบบไม่ทำงานและไปเจอแบบเป็น world tour หรือคอนเสิร์ตก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นมีความพิเศษและมี inspiration ให้ผมตั้งแต่เด็กๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราได้ทำงานกับคนญี่ปุ่น ได้ไปเจอแฟนๆญี่ปุ่นมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เติมแรงบันดาลใจให้เราซึ่งกันและกันได้ดีครับ
อืม
แล้วอย่างที่สองก็คือรู้สึกว่าการได้มาทำงานและอยู่ในนิตยสารญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกประทับใจมากฝากด้วยนะครับสเปอร์ครับ 僕たちが登場するスプール。
シェイキまでね。お楽しみに。